ถ้าคุณเป็นคนที่รักการผจญภัย ชื่นชอบการออกกำลังกายและแฟชั่น นี่คือนาฬิกาที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ ด้วยคุณสมบัติที่จัดเต็มทั้งด้านสุขภาพและการออกกำลังกาย TSMACTIVE จะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Garmin Instinct พร้อมเทคนิคการใช้งานที่คุณอาจยังไม่รู้มาก่อน หมดห่วงว่านาฬิกาจะไม่กันน้ำ เพราะเรือนนี้กันน้ำได้ลึกถึง หนึ่งร้อย เมตร จะใส่ว่ายน้ำหรืออาบน้ำก็ได้ ด้วยการทดสอบในมาตรฐานทางการทหาร รับประกันได้ว่ามีความทนทานในทุกสภาพแวดล้อม ดีไซน์ที่สวมใส่ได้ทุกไลฟ์สไตล์ ทุกสถานการณ์ ทั้งออกกำลังกายและในชีวิตประจำวัน เรียกได้ว่าเรือนเดียวใส่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้นอนหลับก็ตาม รองรับการเปลี่ยนสายให้เหมาะกับกิจกรรมและไลฟ์สไตล์อย่างแน่นหนา สามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยตนเองในไม่กี่ขั้นตอน หรือจะเลือกสายรูปแบบ Quick Fit ยี่สิบสอง ที่เปลี่ยนได้อย่างง่ายดาย ใต้ตัวเรือนมาพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจที่ข้อมือ ตรวจเช็คข้อมูลระหว่างวัน เช่น ชีพจร ก้าวเดิน แคลอรี่ ได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงวิดเจ็ตอื่นๆอีกมากมาย อย่างการแจ้งเตือนแอปต่างๆ โดยไม่ต้องหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดูบ่อยๆ สะดวกสบายด้วยการเข้าถึงเมนูควบคุมจากปุ่ม Control ด้านบนซ้ายมือ ที่จะทำให้เข้าถึงการใช้งานได้อย่างรวดเร็ว เริ่มออกกำลังกายได้ง่ายๆเพียงกดปุ่ม จี พี เอส ด้านบนขวามือ แล้วเลือกโหมดกีฬาหรือกิจกรรมอย่างเช่น วิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ ฟิตเนส และโหมดอื่นๆอีกมากมาย วัดผลได้แบบเรียลไทม์และบันทึกข้อมูลการออกกำลังกาย โดยไม่ต้องมาจดหรือจำอีกต่อไป พูดได้เลยว่า Garmin Instinct ครบจบในเรือนเดียว ทุกการออกกำลังกาย ฝึกซ้อม หรือการแข่งขันนั้นมีค่า อย่าปล่อยให้เลือนหายไป เพียงแค่บันทึกข้อมูลจากนาฬิกา แล้วซิงก์กับ Garmin Connect App บนสมาร์ทโฟน คุณจะทราบถึงข้อมูลสถิติจากการติดตามกิจกรรมในชีวิตประจำวัน และการออกกำลังกายได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้น พร้อมทั้งการปรับแต่งลักษณะการใช้งานในแบบฉบับตัวคุณเอง รองรับการฝึกซ้อมหนักสลับเบาในรูปแบบ Interval Training เลือกปรับได้ตามโปรแกรมการฝึกซ้อม นอกจากการแสดงผลข้อมูลการออกกำลังกายแบบเดิมๆแล้ว ยังเลือกปรับแต่งช่องการแสดงและข้อมูลได้ในแบบที่ต้องการ เปลี่ยนให้การออกกำลังกายทุกครั้งมีเป้าหมาย ด้วยการให้นาฬิกาแจ้งเตือนคุณ อย่างการแจ้งเตือนโซนชีพจร เพื่อรักษาความเข้มข้นของกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ โหมด auto อย่างการนับรอบให้ด้วย Auto Lap หรือ Auto Pause หยุดชั่วคราวโดยไม่ต้องกดปุ่ม ที่จะทำให้การออกกำลังกายสะดวกสบายกว่าเดิม คุณสมบัติของ จี พี เอส สามารถตั้งค่าได้หลากหลายระบบ ซึ่งมีส่วนในการจับสัญญาณและพลังงานแบตเตอรี่ การนำทางไปตามจุดมุ่งหมายด้วยคอร์สเส้นทางจากการวางแผนล่วงหน้า จะทำให้คุณไม่ออกนอกเส้นทางในขณะที่ออกกำลังกายหรือแข่งขันอยู่ และสุดท้ายยังรองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างเช่น เซ็นเซอร์วัดชีพจร เซ็นเซอร์สำหรับจักรยานวัดความเร็วรอบขา และ foot pod อีกด้วยครับ ถ้าสนใจ Garmin Instinct ที เอส เอ็ม พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของนาฬิกาเรือนนี้ โดยมีให้เลือกครบทุกสี สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทุกช่องทางเช่น เว็บไซต์ TSMACTIVE ดอท คอม หรือ Shop TSMACTIVE ทุกสาขา แล้วพบกับข้อมูลดีๆแบบนี้ได้อีกในครั้งต่อไป สวัสดีครับ